เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ ตอนนี้จะทุ่ม 1 แล้ว มื้อนี้ก็เห็นแสงแดดหน่อยหนึ่ง หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อ แม่น้องเหมยมาใส่อัน
หนาว หนาว
ใส่มองอัน มองปลาซิวนะจ๊ะ
เย็นเด้
มันถืกอยู่บ่นี่
สบายดีพี่น้อง ถืกเต็มอยู่น้องทำ
สิหื้อขึ้นเลยบ่นี่
แม่น หื้อรอบ
ยามได้รอบหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นใส่มองปลาซิว
ปลาซิว ผูกไว้ในเช้า
เสียงแมงง่วงฮ้อง หื้อขึ้นมาเลยโลด มันจะค่ำแล้ว เดี๋ยวมาดู ได้หลายบ่ทำ
สบายดี
อันนี้ยามรอบหนึ่งบ่นี่
ได้หลายกว่ารอบตะกี้
นี่ท่านผู้ชม ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ อุ้ย ได้บักหลายเด้อ พอหมก นี่แหละเพิ่นใส่มองปลาซิวเอาเนาะ ยามไปเลยรอบหนึ่ง รอบนี้เพิ่นว่าหื้อเลย น้องทำนะเปียกแล้วรอบหนึ่ง มองปลาซิว มองปลาซิว มองน้อยๆ หั่นล่ะ
มาจ้า
หากินบ่ได้ยาก บ่จำเป็นต้องสอน แท้จริงในสระบ่มีนี่กุ้งก็หลายเด้ แต่น้ำมันเลิกมันบ่ได้สอนจักเทื่อ กุ้งปลาซิว ปลาซิวมีตัวใหญ่ พุ้นเบิ่งแหน่ ป๊าด ตัวติดเต็มมอง ท่านผู้ชม
ย่อหลายคักดี ได้อยู่จ้า ได้อยู่
มองน้อย มองปลาซิว คันมันเลิก คันมันจมแล้วมันบ่ติด
ทางนี้บ่ค่อยถึง ทางนั้น
คันมันลอย นี่เห็นบ่ ลอยแบบนั้น ต้องใส่แบบตึงๆ ฟองน้ำมันจม
มา มาพี่น้องมา จะขึ้นแล้วจ้า ขึ้นแล้วจ้า
พู้น มองปลาซิว หมกใส่ผักอีตู่หอมๆ
มาปลด มาปลดพี่น้อง มาปลดบัดนี้ เก็บมาเลย
ทำ เอาถังมาทำ อุ้ย มันหล่นเลยนะ มีตัวบักใหญ่หนึ่ง ไปโลด เดี๋ยวสิเก็บ ผู้หนึ่งมาตะ มาอันนี้
อ่ะฮะ จะมาจับ
เบิ่งแน่พี่น้อง
จับไหล่ไป
ปลาซิวน่ะตัวบักใหญ่
ใหญ่ใหญ่ว่าจะไปสิ
อะไรก็
จับแล้วก็กิ่วเขา
เบิ่งแน่ ปลาซิว มองปลาซิว เบิ่งแน่ อันนี้รอบสอง ในรอบแรกเพิ่นลงไปเก็บเอา
แม่น บ่ได้
รอบสองก็เลยอันหื้อเลยบัดทีนี้
หื้อขึ้น
ปลาซิวก็มีแต่ปลาซิวตัวใหญ่พี่น้องเพิ่น
เอาเก็บไป
เออ เดี๋ยวมื้อหลังบ่มีใส่ตุ่มกุ้งเนาะ จักว่ากุ้งเต็มมาใหญ่บ่จักเบิ่งนะ ปลาซิว เดี๋ยวมันสิของ นั่นเด้ตัวหนึ่งนะ พุ่นนี่นั่น ปลาซิวธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ่ได้เลี้ยง เพราะมันในนี่มันก็หลายปีอะ น้ำมันบ่แห้ง
น้ำมันหลายเนาะ นอกจาก
เออ น้ำมันหลายแล้วบ่ได้สอนจักเทื่อ ปลาซิวมันก็เลยหลาย สาเหตุที่ปลามันแถวไฮ่นาหลาย มันก็ออกจากตรงนี้ล่ะ
นี่
อยู่นี่เนี่ยมีฮอดปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็งเนาะ ปลาซิว ปลาธรรมชาติ นอกจากปลาเลี้ยงแล้ว ยามฝนตกมันออกไปมันก็ไปวางไข่ ปลาซิวก็หลาย ปลาเข็งก็หลาย ปลาดุกก็หลาย ปีนี้นะ ปลาดุกกับปลาเข็งหลายเนาะ ในป่าผักบุ้งข้อยสงสัยปลาค่อเลี้ยงลูกต้วมต้วมอยู่
น้ำบ่แห้งก็เลี้ยงลูก
น้ำไปกินผักบุ้งกับปลาแตะของสวด
ค่ำมืดมันก็เคยสิปลดเบิดพี่น้อง มันปลด
ส่ำนี้ก็ ส่ำสิกิน เอามา มา ข้อยสิถือแล้วเจ้าเป็นผู้เก็บแหละ เนี่ยมันหล่นโคบๆ ลงแล้ว เอาละเจ้าไล่ เอาทำไล่ไป เจ้าเป็นผู้เก็บออก
ดึงไปหาแม่ ดึงเข่งๆ แล้วแม่สิปลดง่าย
แล้วก็ไล่ไป นี่ มึงเนี่ยมันหล่นกองนี่นะ ในพื้นนั่น ในเข้าเจ้านะ ฟัง
ลงกอง
มึงเนี่ยพี่น้อง ปลาซิวก็มีตัวใหญ่ อุ้ย หล่นอีกแล้ว อ่ะ ยับไป ดึงไปทำ สาวไป เนี่ยหล่นอีกแล้ว
มันหล่นได้ค่ะ เอาขึ้นมาโคกแล้วมัน
ข้อยว่ามองมันน้อยโพด ปลามันตัวใหญ่กว่ามองแล้วทีนี้มันบ่ค่อยติด
สาวไปฮะ
ซื้อมองลูกปลาซิวอันนี้
โอ้ แม่มันได้ถือเบิ่งดู มันเสียลูกมันบ่
มองเอาเมียนใส่ลูกมัน แม่มัน
แท้จริงอะ มันน้อย อันใหญ่กว่านี้ก็มีบ่แม่นบ่ เพราะว่าอันนี้ปลาซิวตัวใหญ่ พู้นมันหล่น แล้วจังเก็บ ดูท่านผู้ชม ปลาซิวดูเอา มีใครหากินง่ายกว่านี้อีกไหม ส่ำนี้ก็เหลือกินแล้ว
พอเพียงพี่น้องเอ้ย อยากก็บ่ยาก ไม่ใช่มองอ่ะ สอนบ่ได้
มาดึงไปทำ ต้องคอยปลดเอาอีก
ปลดไว้บ่ได้เด้อพี่น้อง มันคาตาม
ค่ำแล้ว
ค่ำมืดแล้ว
พ่อเจ้าไปใส่เบ็ดกบบ่ทำ
แม่น ใส่เบ็ดกบ
ไปกับซิมอนพอใส่บ่
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวบ่ แสดงว่าไปใส่เบ็ดปลา
ไปสวนอาอีลุ่มบ่
ปาด ตกปุกเปกปุกเปก
เอาดึงไป
ดึงไปห้ามเข่งๆ มันจังปลดง่าย
เบิ่งแหน่มันสิของกัน คันแม่นถืกหลายกว่านี้ก็สิของ
ของหั่นแหละ อย่าปลดยากในจักหน่อยพี่น้อง มันบ่คือ มาสอนมาใส่มอง มันคาแล้วมันเจียว
แช่เหิงบ่ได้
แช่เหิงแล้วมันเจียวกัน มันทักไปทักมา
ดึงไปทับมอง เศร้าเอานะ
เศร้าแม่นความเฮ้ย เศร้าแม่นหล่นโคโค่
ปลานะหล่นของอีก
ดึงไปฮะ
เศร้าเอาก็บ่ได้หล่นเบิดเด้
ตัวหล่นตัวมันนั่น
โคโค่อบลง
ปักบ่แน่นก็หล่นเนาะ ปักแน่นทักแน่นก็บ่
เป็นยังไงเป็นหมกของ
ฟองน้ำมันใส่น้อยโพดแล้วมันจม ปลาซิว มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้ มีแต่แม่มัน
ปลดก็บ่เบิดทำมันได้พี่ เอาปลาอันนั้นเลย
ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังไม่หมด ใส่ขึ้นมาแล้วก็เป็นกรรมเป็นเวรมานั่งปลดอีก
ปลดเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
โอ้
แต่ว่าใครก็ไปสอนดอก สอนเพื่อสิได้
เอาขึ้นมาแล้วก็มานั่งปลด
ตัวมันใหญ่ มันเสมออันนี้
ดึงไปทำ
ทั้งสอนพระได้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่มันรวม
อันนี้แม่ตัวใหญ่ ถืกกับตัวใหญ่ ตัวน้อยมันบ่ถืกเด้
ตัวน้อยมันก็รอด
เดี๋ยวมื้อใดอยากหมกปลาซิวก็เอามาลงไว้ บ่พออัน 10 นาทีก็ติดยำย่างอยู่
พอหมกเนาะ ซ้ำหมกนำบ่ยาก
อันนี้ก็ได้เป็นถ้วยเด้อพี่น้อง เสาไปทำ
มันเป็นอะไร
มันบ่หล่น
ตัวหล่นตัว
เนี่ยนี่คือเหลือแต่หัว
มันออกบ่ได้ เออ เด็ดเอา
หมดแล้วค่ะ
เอา สาวไป
สาวไปฮะ จับไว้เดี๋ยวสนมันแม่สิผูกอย่าปลาได้
นี่ท่านผู้ชม ได้บักหลายเด้อ บ่ได้น้อยๆ เด้อนี่ อันยุบขึ้นมาเบิ่งดู ซาวขึ้นมาดู ได้ประมาณถ้วยบักใหญ่นะพวน
บ่ได้น้อยๆ
เออ นี่ บ่ได้น้อยๆ นะจ๊ะ
ถ้วยบักใหญ่ๆ พุ้นเด้อพวก
ซ้ำสิหมก ซ้ำสิกิน มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง มันไซส์เดียวกันเบิดเด้ที่มันถืกนี่ จะเอาไปหมก
สวย
หมกใส่ผักอีตู่ ใส่พริกดิบแหน่เนาะ ใส่ต้นหอม นึ่งข้าวเดียวฮ้อนๆ แล้วก็บ่ายข้าวเนาะ เคยกินบ่พี่น้อง หมกปลาซิวบ่ายข้าว ปั้นแน่นๆ แล้วก็กัด สมัยตั้งเป็นเด็กน้อย ปลาซิว ตัวใหญ่ๆ มีแต่แม่มันเด้ บ่มีตัวน้อยเด้ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ เมือแล้วท่านผู้ชม สบายดี นี่แหละแนวกิน ผักอีตู่เก็บแล้วบ่ หมกปลาซิว เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว คุณยายได้ปลาซิวบักหลายๆ หนึ่ง เมียตัวใหญ่ๆ คุณยายกินข้าวแล้วบ่ คุณยายบ่ถ่ากินหมกปลาซิวบ่ คุณยายกินข้าวกับหยัง หวานแตง ยายบุญเฮ็ดกินหยัง ยายบุญ ปิ้งเห็ด เห็ดเฟืองน่ะบ่